สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนาชิว Channel เน่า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 นะครับ วันนี้ เรามาดูไอโม่กันครับ เฮ้ยปลาชอนปลาชอน
อะไร
ชอนชัย
ยังไงหน่วยได้ตัวนู้น
โอ้โอ้ดิ้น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  ดิ้นไปหมดเลยอ่ะ <laughs> เดียวตัวนะตัวเดียว
ได้มาแล้วครับปลาชอนชัยครับผมชอนชัย อ้วนอ้วนตัวร่วมหัวเลยครับ
ไม่เอานะนูลาวอ่ะ
ไหนบ่อยหรือไม่หรอ
เอาโอ้มาได้กันไหม
ตั้งไว้เล่นข้าวไปสลาว
อันเลยเดียวอ่ะ
อ๋อในยพอได้
เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันครับ
เล่นกันทัน
นี่นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น ไอโม่ ลูกที่สามนะครับ เราตั้งมาทั้งหมดกี่หน่วยบ้าง
ตั้งหมดเนี่ยนี่ยังตานี่เลยเพราะว่ามันก่อนตั้งมาเสียหน่วย
ได้อีกหน่วยนึง
อย่างนี้หน่วยตัวนู้น ตอนเดือนตอนตอนตอนน้ำลาก
เดี๋ยวมาดูครับ โอ้โห
ตอนน้ำลากมันได้เยอะนะ
ไม่น่าเชื่อ อันนี้ได้มองว่า
ว่าตอนน้ำลากกันได้เยอะนะ
น้ำลากคือน้ำลุยใช่ไหม
น้ำมาก
อ๋อ
ได้เยอะ
เก็บรับไม้นี่
ตอนนี้ได้ไหม
ลูกไล่
ลูกลักเอก
เอ็นเราพูดไม่แล้วดูกัน
อ่าเห็นวิ่งก็อยู่บ้านนั้น
เอาขึ้นกันเลย
ไปบอยแต่บอยไม่ได้บอยถึงตายต้อง
ไม่เพราะว่าปลามันติดอยู่นานถึงมันน่าจะดิน
อืม อ๋อแต่ติดนานถึงมันดินใช่ไหมบ้าง
อ่า
แล้วคืนแล้วคืนก็เปิดดนตรีกันใช่ไหม
อ่าใช่
เนี่ยลบไป
เลือดเด้
ลบก็ได้แต่มัน
อ๋ออันอันหลังมันแหกกว่านั้นเลยนะ
ไม่ใช่ดิ้นเลยวันอายุมัน
เอา
เดี๋ยวไปเลยที่กับอะไรแต่พูดถึงว่าน้ำมันไหลปนี้ปลาหน้าขึ้นเปล่าแต่ทุกเจ้าว่าตั้งให้เอียงเรื่องเนี่ยตั้งให้ตรงมันนั้นคือตั้งให้เอียงเรื่องฮีดก่อนไอ้ตั้งให้ตรงเรื่องฮีดก่อน
ปลามันขึ้นแน่แต่ว่า
อันมันเอียงแรง
มันอยู่แต่ได้มาได้หน่อย
มันอยู่จะได้มากได้หน่อยกระโดดกันอะไรบ้าง
แต่ว่าแรงมาติดติดทุกวันมันแหละตรงนั้น
เออ
ไม่ได้เช้าก็เย็น
อ๋อสองบ้าง
อ๋อ
นี่นะครับวิธีการเอาออกนะครับก็คือเอาออกทางข้าวนะครับ
คือพอน้ำได้
วิธีการไหนหาได้เราหาทางออกไม่ได้เราก็หาทางข้าวนะครับ มองเลยนะครับปากคุยผมก่อน
ที่คมแบบไข่
เล่นหลังมันอยู่บนนั้นมั้ง
ปลาดุกตัวนี้มันเป็นวันนี้แล้วนะเห็นดูนะลอยมันว่านะ
ดุกได้บนไป
อืมร้อยก็ได้บ้าง
อย่าบอยบอยก็ไม่รอด
รอด
รอด
ร้อยได้บ้าง
อินนาลิลลานะ
อืม
เอาจมเลยบ้าง
จมน้ำตาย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 
ปลาจมน้ำตายบ้าง
ตั้ง
ตั้งมาเลยเดี๋ยวก็ได้น้ำมันเลยเป็นนี่
เป็นมายากลเลยล่ะ
<laughs>
จ้ะ
ว่าเลยอันนี้ไม่มีใกล้
ตาลงตาลงก็ว่า
น้อยนี้แหละอยู่มัน
มันทำอะไรอ่ะ
อะไร
น้อยเนียนจะได้มากว่าน้อยนูอยู่เลย
ตรงนี้มันเป็นทางซ้ำแพงเป็นสี่แยกกันตรงเนี้ย แต่ที่มันถึงที่ว่ามา
ทำไมครับ
เอา
ว้าวแวววิ่งนี้มีอีกไหม
เว้ยว่านี่ลังคาบานไหมเนี่ย
<laughs> คือบาตั้งเหยียบตั้งให้ตึงเปื่อนกันบาบังขยับขยับให้มันตึงเปื่อนกันป่ะตาเดตาป้าเด
เออ
เออเคยลบมาจวงงานแถวันเดียววุ้นตรงนั้น
ครับ
ไม่ใช่ มากูที่อิงว่าหนังยิมมาตั้มกันโร
ไอตอนไอตอนมายกกันคือยิ้ม
จะเห็นไม้ลังเนี่ยตั้งอยู่หน้าบันไดทางขึ้นข้างบนนะ
อ่า
เขเต็มลังนั่นนะวัน
โอ้
ครับ
สามวัน
ปลามั้ง
ทำวัน
อ่ะปลาปลา
อ่า
ไม่นะมันมันไม่ต่อยเลยมันทำเก่ง
เล่นมุกกับใครไม่เล่นเล่นกับบ้าน เฮ้ยเฮ้ย เรามาเล่กันในกระจังนู่ ไอ้ไรนู่ มันโดดลงเลยนู่ ไอ้ไรนู่ไอ้ไรนู่ ตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำนู่ เชื่อน้องมันนั้นเลยเหรอ เรามาดูกันครับ ว่ามันคืออะไรที่กระโดดตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำอยู่ เฮ้ยมันโดดไงวันนี้แล้วนี่พี่น้องเออ โดดตอนนู้น เห็นมานู่นนู่นนู่นท้ายเลยนู่ นู่นนู่นเลยนู่ เนี่ยปลาได้ปลาหม้อนี่น้อง โอ้โดดจังหูเลยนู่หูเลยโดดโดดหู เร็วผมเกี้ยวเลยตอนนู้นหู เลยได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงปั๊บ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  อ๋อนี่ลูกคลอกเพิ่งเกิดนะครับนี่ นี่รู้เลยว่ายังเมโดเมชอนเมชอนนะครับ
ลูกอะไรครับ
ลูกคลอกครับผม
ทำไมมันไม่อยู่ในคลองอ่ะ
อันนี้ลูกนอกคอกแสดงว่าครับไม่ใช่ลูกคอกแล้ว
อ๋อ ลูกกองนี่คือลูกอะไรครับผมมันคือลูกปลาอะไร
ใช่ใช่ อันนี้ตั้งแต่นั่งไปวันแล้ว
วัดอะไรครับผม
โชนกับโชน
ต้องเดือน
อันนี้ปลาท้องเดือนนะ โลลุยจัง อยู่ในสุดๆจังเนาะ
สวยสิ
โอ้แล้วอยู่เมื่อเมื่อก็เลยอยู่บนนี้อยู่
กี่ตัวกี่ตัวนี่มั้ง
ฟัน
พันหนึ่ง
อืม
ฮัลโหล ไอ้ตัวนี้ตัวนั้นดำอ่ะ
อ้าวอันนั้นป่านบ่อนี่โก
อ๋อดูนี่โล
มันได้ผู้ขาตาย
ดูนี่ก็ยังไงอ่ะ
อืม
ได้
ไกลตั้งไกลพอใจ
แต่ว่าดุกนี้ก็ยังก็เด็กในก็ยุด
เอ้ย
ไม่รู้ เอาไปก่อน
เล่นไปก่อนนะไม่อากว่ากันไป บาทร่องบาทก็เล่น
ลองกันมาต้องบานเลยได้อาอาทิตย์ดังก็จบเลย
เอาบ้านเล่นบ้างไหมบาทร่องบาท
ว่าไม่เล่นไม่วันห้าบาท
เอาบ้านอาบาท
แต่ว่าผมเออจอ
หกบาทอะ
หกบาท
อาบ้านจะลาดจบเล่นตีห้าบาทวะเนี่ยใช่ไหม
สามบาทอะ
ละบาท ไม่ลบอย่างเราไม่ลบ
ใช่ ไม่ใช่ที่ต้องผมมาเนี่ย
เราไปเลยบอลนี่เลยนะครับนี่บอลนี้บอลนี้ร่องเดือนนี่ไหมบัง หมดเลยบางอัน
เออ
นี่ว่ะ
บอลนี้กี่เดือนสิ
เดือนเดียว
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน ว้าว โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวนี้ปลามัน
อันนี้กี่ร้อยนี่บัง
ปลาห้าร้อย
ปลาห้าร้อยทำไมเลยอยู่มันไม่ถึงห้าร้อยเลย ผมว่าอยู่ไม่เกินสี่ร้อยจะได้มาตัวเนี่ยเอาตา
ลงไปลงไปวะ
เมื่อวานลงไปแล้ววะ มานี่ปลาไม่ถึงห้าร้อยแล้วบ้างปลาอยู่เจ็ดสี่ร้อยเก้าสิบตัวเก้าสิบเก้าตัว
ไปไหนได้ตัวนึง
วันก่อนตายแล้วตัวนึง
อ๋อตายตัวนึง
มาร้อยกว่าดีบุกปลาบุกกันตัว
โนบาทร่องพันตอนนั้นมาร่องพันเลย
เอาปลาบึกก้าไปกันตัวเลย
อ๋อเออรอยนี่ก็อ๋อนั่นปลาบึกตัวตัวนั้นเหรอ
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ที่บางกระดุมไปปานนั้นแหละเนาะนี่ก็ว่าปลาบึกขึ้นตัวนึง
เรื่องปลาบึกไปอยู่ในนี้
อันว่าเลยว่ามันจะได้ที่ไหนที่ปลากินอันเลยดูปลาอะไรจัน
กินร่องมือจะมากินร่องมือ มาดูมันกินวันนั้นเลย
คือเราให้กินมากไม่ได้นะครับอาหารนี่ต้องเลี้ยงกันก่อนครับเพราะว่าเหตุผลที่เราไม่ให้มาบ่ได้เนาะ
เรื่อง มาเป็นเรือน
อ๋อไม่เป็นเรื่องอาหารเออ
ได้เล็กนาทีเดียว